เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโดโซทำอะไรอยู่ จ๊ะเอ๋
พี่ๆกลับมาแล้วเหรอ ผมขอออกไปข้างนอกได้ไหมคะ
ออกไม่ได้โดโซ
โอ้ยไม่ได้หรอ
โดโซก็มานั่งรอพี่ๆเลยนะครับ
พี่ๆเติมข้าวให้หรือยัง
ยังกินข้าวไม่หมดเลย
โอ้ยก็มันใกล้จะหมดแล้วอ่ะ ไว้พี่ๆลูบหัวให้หน่อยได้ไหม
น้องก็จะเดินตามมาให้จับให้ลูบหัวแบบนี้
โอ้ยแบบนี้แหละโอ้ยพี่มันฟินมากเลยอ่ะ โอ้ยสบายจังเลย เฮ้า
โดโซมามาหาพ่อมา
พอแล้วเหรอ เอาอีกรูปอีกได้ไหม
ขึ้นมาเร็ว
อ่ะ ให้ที่
แล้วพี่ๆก็จะเช็ดขี้ตาแล้วก็แปรงขนให้น้องก่อนเลยนะครับ เพราะว่าขี้ตาน้องค่อนข้างจะเยอะ ต้องเช็ดตลอดเลยเช้าเย็น น้องเป็นแมวเปอร์เซียก็เลยต้องแปรงขนให้บ่อยๆ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้
พี่รู้ไหม แมวอะไรห้ามขับรถ
แมวที่ไหนเขาขับรถ
โถพี่ก็แมวแล้วเมาแล้วไง ฮ่าฮ่าฮ่า